สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ นี่คือเลโก้ของน้องๆนะคะ ซึ่งได้อภินันทนาการมาจากคุณครูที่โรงเรียนค่ะ ครูไมค์ใจดีมาก ส่งมาให้น้องๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เปิดได้แบบนี้เลย สุดยอดจริงๆเลย มีประมาณ สามพัน กว่าชิ้น เป็นไงคะ สวยไหม อ่า สวยขอเติมแสงก่อน สวยแบบนี้เลยนะคะ เปิดได้ดูด้านในได้ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูทีละจุดนะคะ นี่เลย เปิดประตูได้หมดทุกบานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ชิงช้าก็ไกวได้ด้วย แต่บางอันเราอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่เนาะ เพราะว่ามันจะต้องประกอบไปตามรูปของเขานะคะ เด็กๆสองคนนะคะ ช่วยกันประกอบก็คือมีพี่เจซีแล้วก็น้องจีด้าค่ะ นี่อันนี้ชิงช้าก็ไกวได้ เปิดหลังคาได้ ชิงช้าหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา องศาเลยจ้ะ เสียงคุณแม่ก็แหบเนาะ เพราะว่าตะโกนมากจัดเนาะ ช่วงนี้ใช้เสียงสอน อ่า เห็นไหม เนี่ยข้างล่างนะคะ ประตูตรงนี้ก็เปิดได้ แล้วก็ประตูตรงที่มีเก้าอี้เนี่ยเปิดได้เหมือนกันค่ะ แต่ทีนี้มันมีสิ่งกีดขวางอยู่ก็คือเก้าอี้ ก็เลยเปิดให้ดูไม่หมดเนาะ เปิดแล้วจะเห็นด้านในแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหม ฝึก ฝึกด้านของจินตนาการ เสริมสร้าง การเรียนรู้ให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ได้สมาธิด้วย ถ้าผู้ปกครองสนใจก็แวะดูเลยนะคะ ใน Shopee Lazada มีหมด แต่ถ้าให้ดีมาซื้อครูไมค์นะคะ ติดต่อด้านหลังเลยค่ะ